สวัสดีพี่น้องที่รักค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับพระคำยามเช้าร่วมกันนะคะ วันนี้อยากจะขอเสนอพระธรรมสุภาษิตบทที่ 11 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 ในหัวข้อที่บอกว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยในความซื่อสัตย์ เราจะมีโอกาสได้ดูด้วยกันนะคะว่าทัศนคติของพระเจ้าผ่านพระคำตอนนี้ที่มีถึงความซื่อสัตย์และความไม่ซื่อสัตย์เป็นอย่างไรบ้าง พระยาเวห์ทรงเกลียดชังตาชั่งขี้โกง แต่ทรงปิติยินดีในตุ้มน้ำหนักที่ยุติธรรม เมื่อความโอหังมาถึง ความอัปยศก็มาด้วย แต่ปัญญาอยู่กับคนถ่อมตัว ความซื่อสัตย์ของคนเที่ยงธรรมย่อมนำเขา แต่ความคดโกงของคนทรยศย่อมทำลายเขา ความมั่งคั่งไม่มีประโยชน์ในวันแห่งพระพิโรธ แต่ความชอบธรรมช่วยให้พ้นจากความมรณา ความชอบธรรมของคนที่ดีพร้อม ย่อมทำให้ทางของเขาตรง แต่คนอธรรม จะล้มลงด้วยความอธรรมของตน ความชอบธรรมของคนเที่ยงธรรม ย่อมช่วยกู้เขา แต่คนทรยศ จะถูกความอยากของตนจับเป็นเชลย พระวจนะตอนนี้นะคะ มีโอกาสได้พูดถึงภาพหรือคำหลายๆคำที่สื่อสารถึงคำว่าสัตย์ซื่อ ในตอนนี้ได้บอกว่าพระเจ้าทรงปิติยินดีในตุ้มน้ำหนักที่ยุติธรรมนะคะ ก็เปรียบเทียบนะคะว่าคนที่มีความยุติธรรมก็คือเป็นคนที่มีตุ้มน้ำหนักที่ไม่ได้ทำกลอุบายอะไรไว้ด้านในนะคะปัจจุบันนี้เราก็อาจจะเห็นอยู่บ้างนะคะสำหรับบางร้านค้าที่มีการใส่กลโกงลงไปในตาชั่งเนาะทำให้ตาชั่งนั้นก็ไม่ได้เที่ยงตรงอย่างที่ควรจะเป็นนะคะในปัจจุบันนี้มีหลายอย่างที่ทำให้เราสงสัยว่าความสัตย์ซื่อนั้นยังคงเป็นสิ่งที่เราควรจะยึดถือหรือไม่หรือเป็นทางที่ถูกต้องอยู่หรือเปล่าเพราะหลายครั้งเราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ก็ ไม่ได้นำความสุขหรือ นำสิ่งที่ถูกต้องมาให้เราเสมอไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะแต่ว่าพระวจนะของพระเจ้ายืนยันค่ะว่าในสุดท้ายหรือในระยะยาวเนี่ยเราจะเห็นว่าความชอบธรรมหรือว่าความยุติธรรมหรือว่าความสัตย์ซื่อนั้นพระเจ้าจะทรงสถาปนาไว้ในตอนนี้ค่ะได้เปรียบเทียบคนที่สัตย์ซื่อเนี่ยเป็นคนยุติธรรม และมีการใช้ กล่าวถึงคนที่สัตย์ซื่อเป็นคนที่มีปัญญาแล้วก็ถ่อมใจนะคะ เป็นคนที่ เป็นคนที่ถูกเรียกว่าเป็นคนที่ชอบธรรม นะคะคนที่สัตย์ซื่อคนที่ชอบธรรมคนที่ยุติธรรมเป็นคนที่มีปัญญา พระคัมภีร์มองว่าคนที่สัตย์ซื่อเนี่ยเป็นปัญญาแบบหนึ่งเป็นลักษณะของปัญญาแบบหนึ่งที่อาจไม่เห็นผลลัพธ์ในวันนี้นะคะแต่ว่ามีผลลัพธ์ระยะยาวที่พระเจ้าพอพระทัยแล้วก็เป็นผลลัพธ์ระยะยาวที่ทำให้ทางของเขานั้นเดินไปในทางตรงที่ถูกต้องนะคะทำให้เขาได้รับการช่วยกู้ทำให้เขาได้รับความรอดนะคะแม้ว่าจะตกอยู่ในภาวะลำบากก็ตามแต่ว่าคนที่มีความสัตย์ซื่อหรือเป็นคนยุติธรรมหรือเป็นคนชอบธรรมนั้นพระเจ้าจะช่วยเขาเสมอนะคะตรงกันข้ามนะคะพระวจนะของพระเจ้าได้เปรียบเทียบคนอธรรมหรือคนไม่สัตย์ซื่อเนี่ยกับตาชั่งที่มีความขี้โกงอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็พระวจนะของพระเจ้าก็ใช้คำที่ค่อนข้างรุนแรงถึงคนเหล่านี้เรียกว่าคนทรยศด้วยนะคะ คนทรยศนะคะแล้วก็ในข้อความนี้บอกว่าแม้คนอธรรมนะคะหรือว่าคนที่ไม่สัตย์ซื่อเนี่ยจะมีความมั่งคั่งมากก็ตามแต่ต่อหน้าวันแห่งพระพิโรธของพระเจ้าไม่มีอะไรที่จะต่อสู้ความพิโรธของพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าไม่ชอบอย่างมากในความที่ไม่ถูกต้องในความอยุติธรรมหรือในสิ่งที่เราเรียกว่าการทรยศนะคะ ดังนั้นค่ะในตอนนี้พระวจนะของพระเจ้าหนุนใจเราอย่างชัดเจนว่าแม้ความชอบธรรมความสัตย์ซื่อหรือว่าความยุติธรรมเนี่ยจะไม่ได้เห็นผลในวันนี้แต่สิ่งที่เราได้รับผลแน่ๆคือพระเจ้าทรงพอพระทัย และถ้าพระเจ้าทรงพอพระทัยอะไรคนนั้นก็ได้รับการช่วยเหลือได้รับการช่วยกู้ให้รอดตรงนั้นข้ามค่ะกับคนที่ไม่สัตย์ซื่อแม้วันนี้เขาจะดูมั่งคั่งขึ้นแต่ในวันสุดท้ายที่เป็นการพิพากษาของพระเจ้านั้นเขาไม่สามารถรอดพ้นจากวันเหล่านั้นได้เลยเพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ครอบครองอยู่และมองดูอยู่ในทุกๆสถานการณ์ ดังนั้นค่ะพี่น้องที่รักอยากให้เรามีโอกาสพิจารณาถึงตัวของเราเองค่ะว่าเราดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อเป็นคนชอบธรรมยุติธรรมในทุกๆด้านของชีวิตหรือไม่ หรือมีบางด้านของชีวิตที่เราแอบไว้สำหรับการ ไม่ซื่อสัตย์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองเองก็ดีเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์เองก็ดีเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบเองก็ดีสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องสัตย์ซื่อในการทำแม้ว่าวันนี้จะเห็นผลอะไรก็ตามแต่ว่าหน้าที่ของความสัตย์ซื่อพระเจ้าเห็นเสมอนะคะอยากให้เราเองมีชีวิตที่ตรวจสอบตัวเองอยู่ทุกวันและให้เราสัตย์ซื่อกับทุกๆด้านในชีวิตของเราให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าย้ำเตือนเราทั้งหลายอีกครั้ง ว่าจงเป็นคนซื่อสัตย์ จงเป็นคนยุติธรรม แม้ว่าสิ่งนี้อาจนำความยากลำบากเล็กน้อย เข้ามาถึงชีวิตของเราแต่ในระยะยาวเราจะเห็นผลแห่งความ ชอบพระทัยของพระเจ้าเกิดขึ้นในชีวิตของเราเมื่อพระเจ้าโปรดปรานพระเจ้าจะทรงช่วยเหลือเสมอ ตรงกันข้ามกับความอธรรม หรือความไม่ซื่อสัตย์พระเจ้าทรงเกลียดชังสิ่งเหล่านี้และพระองค์ไม่นำความช่วยเหลือมาสู่คนเหล่านี้มิหนำซ้ำคนที่ดำเนินในทางที่ไม่ถูกต้องนั้นเขาก็จะติดกับดักความชั่วร้ายของตนเองด้วยขอพระเจ้าเมตตาที่เรานั้นจะตั้งใจดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อในทางของพระเจ้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามข้าพระองค์อธิษฐานฝากมอบไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะพี่น้องที่รักคะอยากให้เราสัตย์ซื่อในทุกๆอย่างค่ะเพราะคนที่สัตย์ซื่อในของเล็กน้อยก็จะสัตย์ซื่อในสิ่งใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันขอพระเจ้าทรงอวยพรนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ